สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะท่านผู้ชมครับผมสำหรับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลนะครับ AFC หรือว่า Asian Cup U20 ปีก็ยังไม่จบนะครับผมมีกลุ่มที่แข่งตกค้างอยู่นั่นเองนั่นก็คือกลุ่ม H นั่นเองซึ่งมีผลกับทีมชาติไทยเราที่แข่งจบไปแล้วนั่นเองสำหรับ U20 ปีนะครับ ฟุตบอลเอเชียนคัพ U20 ปีชิงแชมป์เอเชียนั่นเองนะครับณตอนนี้นะครับ real time ณตอนนี้นะครับอันดับ 2 ที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยเรานะครับจัดลำดับมานะครับ อยู่ลำดับที่ 5 นะครับผม มี 6 แต้มนะครับประตูได้เสียบวกนะครับเป็น 3 นั่นเองนะครับผมซึ่งมีผลกับ กลุ่ม H ที่กำลังแข่งอยู่นั่นเองนะครับกลุ่ม H มีใครอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมอ่ะกลุ่ม H ก็เป็นกลุ่มที่มีออสเตรเลียอิรัก อินเดียแล้วก็คูเวตที่กำลังแข่งกันอยู่นะครับแข่งผ่านไปแล้ว 1 นัดนะครับอิรักก็เอาชนะทางด้านอินเดียไป4-2 แล้วออสเตรเลียก็เอาชนะทางด้านคูเวตไป4-1 นะครับณตอนนี้ตารางณตอนนี้กลุ่ม H นะครับผมของ U20 ปีนะครับออสเตรเลีย มี 3 แต้มนะครับผม ประตูได้เสียบวก3นะครับแล้วก็อิรัก มี 3 แต้มเช่นกันประตูได้เสียบวก 2 นั่นเองครับประตูได้บวก 2 นั่นเองนะครับผมชี้ชะตาวันหวยออกก็คือว่าวันที่ 16 ตุลาคมวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเกมการแข่งขันนะครับโปรแกรมของ U20 ชิงแชมป์เอเชียกลุ่ม H นะครับก็จะมีคู่ระหว่างอินเดียกับออสเตรเลียนะครับจะแข่งเวลา 4:30 นและในส่วนของอีกคู่หนึ่งแข่ง 1 ทุ่มครึ่งนะครับผมก็เป็นคูเวตกับอิรักนะครับไฮไลท์สำคัญนะครับอยู่ที่คูเวตกับอิรักนั่นเองนะครับ คืออย่างวิเคราะห์อย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับผมณตอนนี้นะ real time ณตอนนี้ของเรา เนี่ยนะ real time ณตอนนี้ของเรานะ อิรักอยู่อันดับที่ 2 ของตารางคะแนนณตอนนี้ใช่ไหมครับ มี 3 นะครับ มี 3 แต้มนะบวก 2 นะครับผมตอนนี้แต้มมันยังดิ้นได้อยู่นะครับแต้มลำดับที่ 2 ของกลุ่ม H ยังดิ้นได้นะครับแต่ของเราแข่งครบไปแล้วไง3นัดนะครับผมอิรักแข่งไป 1 นัดนะครับผม ของเรามี 6 แต้มนะครับผมนั่นแปลว่า นัดวันพรุ่งนี้อิรักเราต้องเชียร์อิรักไม่ให้ชนะนะครับคูเวตนะครับผมไม่ให้ชนะคูเวตนั่นเองนะครับซึ่งมันจะไม่แม่งซับซ้อนชิบหายเลยท่านผู้ชม ซับซ้อนตรงไหนท่านผู้ชมก็คือว่า ต้องเชียร์ให้ คูเวตกับอิรักเนี่ยแม่งเสมอกันดีที่สุด เสมอกันดีที่สุด <laughs> ดีสำหรับเรานะดีสำหรับเรานะแต่ถ้า เป็นคูเวตชนะทางด้านอิรักไปเลยนะครับก็ไปลุ้นนัดสุดท้ายซึ่งก็สุ่มเสี่ยงอีกว่าเราจะตกรอบหรือไม่เพราะว่าคูเวตก็จะมี3แต้ม คูเวตก็จะมี3แต้มถ้าสมมุติพรุ่งนี้วันที่16วันหวยออก คูเวตเอาชนะอิรักได้นะแล้วนัดสุดท้ายเขาเจอผมคิดว่าเขาเจองานง่ายนะเจอกับอินเดีย คูเวตเนี่ยถ้าเขาเก็บอีก3แต้มจากอินเดียนัดสุดท้ายได้ ก็จะเป็น6แต้มก็จะพลิกมาเป็นคูเวตอาจจะขึ้นมาเป็นอันดับ2อันดับ2แล้วมาดูว่าประตูบวกอ่ะ ถ้าบวกเกิน3อ่ะ เขี่ยเราตกรอบแน่นอนเขี่ยเราตกรอบแน่นอน แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดพรุ่งนี้นะครับ 1 ทุ่มครึ่งต้องเชียร์ให้คูเวตเนี่ยกับอิรักเนี่ยแม่งให้มันเสมอกันครับถ้าเสมอกันนี่ดีต่อทีมชาติไม่ เอาตรงๆนะเราก็ ทำไมช่วงนี้แม่งเราต้องมาลุ้นอะไรนะ ลุ้นยืมจมูกกลุ่มอื่นหายใจบ่อยกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับออสเตรเลียผมคาดว่านะออสเตรเลีย U20 น่าจะเป็นเต็งในการเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนะในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับก็คาดว่า พรุ่งนี้ออสเตรเลียน่าจะเอาชนะทางด้านอินเดียได้นะครับ แต่คูเวตอิรักนี่ออกได้3หน้าเลยนะ ออกได้3หน้าเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมส่วนหน้าสุดท้ายถ้าสมมุติว่า เสมอกันนะเสมอกันนะมันจะเป็นผลดีกับเรามากๆอิรักหน้าสุดท้ายจะไปเจอออสเตรเลียเจองานหินเลย เจองานหินเลยทีเดียวนั่นเองครับเพราะว่า อย่างคูเวตอะนัดแรกเจอกับออสเตรเลียยังโดนไป4-1นะครับผมเพราะว่าไอเด็กโต เด็กพวก U20 ไป23แล้วเนี่ยของออสเตรเลียมันเริ่มแข็งละ ไอพวกเนี้ยเริ่มแข็งละนะครับผม ก็ค่อนข้างจะแข็งเลยทีเดียวนั่นเอง นัดสุดท้ายเนี่ย เรานัดที่ชี้ชะตาก็คือว่า วันพรุ่งนี้แหละวันพรุ่งนี้จะเห็นอะไรชัดเจนมากนะครับเห็นอะไรชัดเจน สมมุติถ้ามันเสมอกันนะถ้าสมมุติว่าคูเวตกับอิรักมันเสมอกันอิรักจะมี4แต้มใช่ไหมครับบวกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ละ บวกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ คูเวตก็จะมีแค่แต้มเดียว ก็จะมีแค่แต้มเดียว อิรัก มี4แต้ม นัดสุดท้ายเจอออสเตรเลีย ท่านผู้ชมคิดว่าอิรักจะเอาชนะออสเตรเลียได้ไหม ซึ่งผม ว่ายากอยู่ แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้แต่ผมว่าโมเมนตัมออสเตรเลียก็น่าจะเอาชนะทางด้านของ อิรักไปได้ นะครับผม ถ้าอิรักเสมอคูเวตเขามี4แต้มใช่ไหมอิรักนัดสุดท้าย นัดสุดท้ายมันต้องชนะไง อิรักถ้าชนะก็จะได้7แต้มก็เข้ารอบไปเลย ผมคิดว่าถ้าไม่ออกทางเสมอก็ อิรักก็แพ้นะ ต้องคิดเข้าข้างตัวเองไปก่อน <laughs> คิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนนะครับผมอิรักก็ยากอยู่นัดสุดท้ายเนี่ยนะครับผม ในขณะเดียวกันคูเวตถ้าแบ่งแต้มกับอิรักในวันพรุ่งนี้นะครับ นัดสุดท้ายเจองานง่ายก็จริง มีแต้มเดียวอ่ะ ถ้าเอาชนะอินเดียก็มี4แต้มยังไงก็ไม่ถึง6แต้มครับเพราะว่าเรามี6แต้มไง6แต้มไง ต้อง มองอย่างนี้ว่าเสมอดีที่สุดเสมอดีที่สุดแต่ถ้าคูเวตชนะนี่ โมเมนตัมจะเทไปทางคูเวตเลยทีเดียวครับ เพราะว่านัดสุดท้ายเจออินเดีย ถ้าเขาเก็บได้อีก3แต้มก็6แต้มคราวนี้โอ้โหมาลุ้นที่ประตูบวกละ ประตูบวกละนะครับผม ลุ้นวันหวยออกนั่นก็คือเสมอกัน อิรักคูเวตขอให้เสมอกันดีที่สุด นะครับ ถ้าคูเวตชนะก็ต้องไปลุ้นนัดสุดท้ายแต่ถ้าอิรักชนะปุ๊บนะครับ มาลุ้นที่ประตูได้เสียถ้าเกิดเขาบวกมากกว่า3อ่ะจบเลยครับจบจอดที่วันพรุ่งนี้เลย เราไม่ต้องลุ้นนัดสุดท้ายเลยนะครับผม อันนี้ต้องบอกว่า ก็ต้องบอกกันเรียนกันตามตรงเลยนะว่า U20 เนี่ยมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะตกรอบ พอสมควรนะครับ อาจจะประมาณสัก 60% นะ60% นะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือนัดวันพรุ่งนี้ครับนัดวันพรุ่งนี้จะเห็นอะไรได้ชัดมากนะครับโดยเฉพาะคู่ไฮไลท์คูเวตกับอิรักเดี๋ยวถ้ามีเวลานะผมไลฟ์สดคู่นี้ลุ้นไปด้วยกัน ลุ้นไปด้วยกันนะท่านผู้ชมครับ ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะโอ้โหลุ้นวันหวยออกนะครับสำหรับ U20 นะครับไม่ใช่ U17 นะครับ U17 เราเข้ารอบไปแล้วนะครับแต่ U20 เนี่ย ก็น่าห่วงอยู่นะครับน่าห่วงอยู่เพราะว่า มีโอกาสสูงที่สุ่มเสี่ยงที่จะตกรอบเหมือนกันนะอ่ะท่านผู้ชมก็สังเกตง่ายๆนะครับ ในส่วนของลำดับ2ลำดับ2ที่ดีที่สุดนะครับ อันดับ2ที่ดีที่สุด1ถึง4อันดับเนี่ย1ถึง4อันดับเนี่ยเวียดนามคีร์กิสถาน จีนแล้วก็ซีเรียเนี่ย วงเล็บเขามีเครื่องหมายวงเล็บเห็นไหมครับท่านผู้ชมวงเล็บตัว Q นะครับวงเล็บตัว Q แปลว่า qualified เข้ารอบไปแล้ว qualified นะครับ qualified แปลว่าเข้ารอบไปแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ สำหรับลำดับ2ที่ดีที่สุด ของไทยเราไม่มีวงเล็บต่อท้ายนะครับยังไม่มีวงเล็บต่อท้ายนะส่วนอย่างไอเลบานอนเยเมนมองโกเลียบาเรนเนี่ย ขึ้นตัว E E นี่ภาษาอังกฤษมันแปลว่ากำจัดออกอะแปลว่าตกรอบนั่นแหละ ตกรอบไปแล้วนะครับตกรอบไปแล้วส่วนอิรักเห็นไหมครับลำดับที่10ก็จริงนะครับมี3แต้ม แต่แต้มมันยังดิ้นได้อยู่ไง เอาไม่มีวงเล็บนะยังไม่มีวงเล็บแปลว่ายังลุ้นดีเบต กลุ่ม H อันดับ 2 ที่ดีที่สุด ดีเบตกับกลุ่ม G ของเรา นั่นเองนะครับท่านผู้ชมวันพรุ่งนี้โอ้โหลุ้นระทึกกันอีกนัดหนึ่งก็ถามว่าการที่ไทยเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ก็ไม่ใช่แค่เป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะเราตกอยู่ในสถานการณ์นี้บ่อยนะแต่ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้บ่อยนะคือเราอยากจะแบบว่า เข้ารอบแบบในฐานะแชมป์กลุ่มหรือว่าอันดับ2ที่แบบว่าแม่งยิงแต้มเยอะๆไม่ดีกว่าหรือนะครับ ก็ แต่มันมาถึงตรงนี้แล้วก็มาลุ้นเหนื่อยนะครับลุ้นเหนื่อยนะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะเพราะว่า รอบสุดท้ายเอเชียนคัพจะแข่งที่U20 นะครับจะแข่งที่อุซเบกิสถานนะส่วน U17 ยังไม่มีเจ้าภาพนะครับ U17 เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับรอดูก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่ U20 นี่มีเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วปีหน้า แข่งน่าจะประมาณปีหน้าปี 2023 เนี่ยนะครับผมอุ้ยรายการเชียร์ ฟุตบอลทีมชาติปีหน้ามีเยอะอยู่นะ ฟุตบอลU17 ชิงแชมป์ ฟุตบอลเอเชียนคัพ U17 ปีนะครับผม รอบสุดท้าย ถ้า U20 ปีเราเข้ารอบไปได้นะก็จะไปเชียร์ฟุตบอล U20 ปี รอบสุดท้ายเอเชียนคัพนะครับอันนี้ก็ไปฟุตบอลโลกเยาวชนเหมือนกัน แล้วก็ชุดใหญ่ไปเลยชุดใหญ่ก็คือ เอเชียนคัพ 2023 อันนี้ชุดใหญ่เราได้ไปเล่นฟุตบอล รอบสุดท้ายเอเชียนคัพเช่นกันนั่นเองนะครับพรุ่งนี้ลุ้นเยี่ยวเหนียว <laughs> ลุ้นวันหวยออกด้วยนะวันที่16ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งมีผลแน่นอนครับกลุ่ม H นี้นั่นเองนะครับโอเคครับก็มาอัปเดตกันนะครับเดี๋ยวส่วนช่องทางในการรับชมน่า Eleven Sport น่าจะถ่ายนะ ส่วนท่านผู้ชมอาจจะไปดูใช้วิชามารไปดูช่องทางธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่มันน่าจะมีถ่ายทอดสดอยู่แล้วครับ นะครับไฮไลท์อย่างที่ผมบอกนะท่านผู้ชมย้ำอีกครั้งว่าไฮไลท์คู่คูเวตกับอิรักเนี่ย มีผลแน่นอนส่วนออสเตรเลียผมคิดว่าเป็นเต็งแชมป์นะเต็งแชมป์กลุ่มนี้นะน่าจะเข้ารอบมาเนี่ยอิรักกับคูเวตตัวแปรสำคัญถ้าวันพรุ่งนี้ เราลุ้นว่าวันพรุ่งนี้ย้ำอีกครั้งว่าคูเวตกับอิรัก เสมอกันน่ะ เสมอกันปุ๊บนะโอกาสที่ทีมชาติไทยจะเข้ารอบนะครับเป็น 80% เลย 80% เลย แต่ถ้าคูเวต ชนะ โอกาสเข้ารอบของเราจะเหลือประมาณ 30% 30% นะครับผม แต่ถ้าพรุ่งนี้อิรัก ชนะคูเวตเขาจะมี6แต้มแต่ก็ต้องมาลุ้นว่า ประตูบวกได้เสียเป็นเท่าไหร่ แต่มันน่าจะบวกอยู่แหละถ้าอิรักชนะได้นะก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่เราจะหลุดโผ อันดับ2ที่ดีที่สุดลำดับที่5หลุดโผ ทางด้านอิรักอาจจะเบียดมาก็ได้นะครับผม เสมอนี่ลุ้น โอกาสเข้ารอบ ดีที่สุดละแต่โอ้โหแม่ง ลุ้นให้เสมอบอลลุ้นให้เสมอนี่ลุ้นยากเหมือนกันนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับย้ำกันอีกครั้ง 1 ทุ่มครึ่งนะครับคู่ยูฟุตบอล กลุ่ม H รอบคัดเลือก U20 ปีนะครับผมคู่ระหว่างคูเวตกับอิรักนั่นเองนะครับผมก่อนคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างอินเดียกับออสเตรเลียผมคิดว่าออสเตรเลียน่าจะนอนมา ตบอินเดียได้อยู่แล้วนั่นเอง อ่ะโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกัน ลาท่านผู้ชมกันครับ วันหวยออกสวัสดีครับ